สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ได้เบอร์โทรอาจารย์100งวดนะ เดี๋ยวจะโทรไปสัมภาษณ์ท่านนะครับผม หรือใครอาจารย์นี้ดูลายมือก็ได้นะครับผม ส่งลายมือ ให้ท่านดูก็ได้นะ ว่า ท่านจะบอกว่าใคร ลายมือจะมีโชคมีลาภท่านก็จะบอกนะครับผม เดี๋ยวโทรไปสัมภาษณ์ท่านเลยนะครับผม
มา
โลครับอาจารย์ ว่างไหมช่วงนี้
ว่าไงว่ามา พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับอาจารย์
ฮะ พร้อมหรือยังหรือยังไง
พร้อมแล้วครับ
มัดกันหรอ
โทรมาเอาแนวทางเด้อเนี่ย
ฮะ
โทรมาเอาแนวทาง
อะไรเหรอ
โทรมาเอาแนวทางครับผม ครับผม
แล้วเองจะต้องพูดยังไงล่ะ เองก็พูดมาก่อนที่ว่าจะยังไง พอดีเองมาเจอแนวทางกันแนวทางของอาจารย์
โทร แนวทาง ครับผมขอแนวทาง หวยไทยหวยใหญ่ครับผม
เอาเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็พร้อมเลยใช่ไหมว่านี่คืออาจารย์เด้อ
ครับ
อาจารย์ที่ไอ้ดูลายมือ เสร็จแล้วก็เปิดดวงเสริมดวง เราเป็นเรื่องที่มันเกิดมา
อืม
เราพอดีแล้วดูแล้วก็ เขาเรียกว่าดูแต่แบบดูดวงเสริมดวงดูแล้วก็จะมีโชคมีลาภอย่างนี้
อืม
แต่พอดีอยากจะรู้แนวทางการที่หวยใหญ่เนาะ
ครับผม
อ้าวตกลงก็เริ่มต้นอาจารย์จะเล่าเรื่องก่อนนะก่อนเด้อ
อ๋อเราเรื่องก่อน
สมัยก่อนที่ว่าอาจารย์ที่ผ่านมาเนาะ
ครับผม
ที่ผ่านมานี่เคยพูดกับลูกศิษย์เคยพูดกับกลุ่มนะ
ครับผม
รู้จักกลุ่มใช่ไหมว่าคนในลูกศิษย์ที่ว่าทำไมต้องรวยที่ว่ารวยนะนั่นก็เลยบอก
อ๋อ
แต่พอดีตัวเองก็อยากจะรู้แนวทางที่มันผ่านมาเริ่มต้นนะอาจารย์ได้กันมันไม่ต้องพูดต่อไปร้อยกว่าที่ผ่านมานะครั้งหรือว่าที่ผ่านมาเราจะพูดแค่5 ครั้งก็พอ
ครับผม
ที่เริ่มต้นปุ๊บนี่นะอาจารย์เคยบอกลูกศิษย์ว่า ลูกศิษย์วันนี้อาจารย์จะสู้กับนอตตี้เนาะเราพูดกันตามว่าตรงๆไปเลยเนาะ
ครับผม
แล้วแต่ถามว่านอตตี้ก็จะมีอะไรแล้วอาจารย์ก็จะประกบนี่กับเขาให้ลูกศิษย์ซื้อ วันนั้นก็คือนอตตี้เขา เขาได้7นะ
ครับ
งวดที่อันนี้นอตตี้เขาได้7พอดีอาจารย์บัดได้7กับ 5 นะพอดีบัดได้7กับ5ก็เลยว่าจะเอา7กับถ้านอตตี้เขาเอา7อาจารย์ก็ต้องเอา5คล้ายๆอย่างนี้พูดกับลูกศิษย์ว่าต้องประกบกันให้ลูกศิษย์ซื้อแล้วนะเผื่อใครจะมาอย่างนี้นะ
อื ม ครับ ครับ
จังหวะตรงนั้นมันก็เข้าพอดี นะนอตตี้เขาได้7มาตัวเดียวแต่อาจารย์ได้7กับ5ก็ถือว่าอาจารย์เก่งกว่านอตตี้หน่อย
อืม ครับผม
เลขมันออก757มีไหมครับที่ผ่านมามีนะ
ครับผม
อยู่ข้างบน757ก็ถือว่าโชคอันนั้นคือผ่านไปชุดหนึ่งแล้ว นะ
ครับผม
วันนี้ชุดสอง ก็เดี๋ยวช่วงนอตตี้เขาอีกทีหนึ่งคือในช่วงการที่ว่าจะประกบเลขให้ลูกศิษย์เขาเล่นนะเพื่อจะได้ตังค์เนาะ
ครับผม
ที่ผ่านมาก็เป็นรูปแบบนี้พอรูปแบบนี้ผ่านมาก็เนาะวันนี้ไอ้รอบที่สองคือจาก757มาแล้ว ตอนนี้เลขก็จะมาออก544เนาะ
ครับผม
วันนี้จังหวะอาจารย์ก็ได้5กับ4นะวันนี้นอตตี้เขาก็ได้4มาดิเนี่ย
ครับ อืม
วันนอตตี้เขาก็ได้4มานะไอเราก็ได้5กับ4แต่นอตตี้เขาได้4มาก็มากบกับอาจารย์
อืม
ของอาจารย์นี่แหละอาจารย์ก็บอกลูกน้องว่าลูกศิษย์ว่า อาจารย์จะประกบกับนอตตี้นอตตี้ก็ได้4มานะก็เลยบอกว่าอย่างนี้อาจารย์ก็ต้องเอา5ก็ประกบเข้าไปเนาะ
ครับ
แต่อาจารย์ได้5กับ4มันก็ได้2ตัวนั่นแหละแต่นอตตี้ก็ได้4มาตัวเดียวอย่างนี้
ครับผม
เลขมันก็ออก544รู้ใช่ไหมครับที่มันผ่านมาเนาะ
ครับผม
มันจาก544เสร็จตอนนี้ ตอนที่สองงาน ให้ตอนที่สามมาดิ ตอนที่สามมาคือนอตตี้เขาได้9แล้ว ตอนที่สามในครั้งที่สามในนอตตี้ได้9วันนี้อาจารย์ ไปบ้านนอก ก็พอดีไป เรื่องขาวงานขาวดำพองานขาวดำทำได้ฝาไอ้โลงศพมา
อืม
ก็ได้เลขไอ้คนที่ เสียนะเขาว่าเขาเสียแบบตายโหงเนาะ
ครับผม
เราพูดของแบบอย่างไปเลย วันนี้ก็อาจารย์ก็ได้ไปที่รู้ได้เลขฝาโลงต่อมาแล้วพอได้เขาขึ้นไปอาจารย์ได้ไปถวายไอ้ที่ ไอ้เขาเรียกถวายผ้าบังสกุล
ครับผม
พอถวายผ้าสกุลลงมาปุ๊บอาจารย์เขาก็แจกเงินคนละ20 บาททุกคน ที่คนขึ้นไปนั้นก็จะให้เป็นของขวัญตอนที่เขาจะให้เป็นไอ้เงินไอ้ขวัญมือกลับบ้านนะ เขาจะแจกทุกคน20
ครับ
บาทคนละ20 บาทอาจารย์ก็ได้มา20 บาทเหมือนกัน นะพอ20 บาทวันนี้ตัวท้ายของเลขเลข20 บาทใบ20 บาทนี้อาจารย์ยังอยู่ตัวนี้มันเลขตัวท้ายมันกลับกลายเป็นได้7 9เข้าใจไหม
ครับผม
แล้ววันนี้ก็เลยแต่วันนี้ก็เลยไอ้ตัวที่ฝาโลงปัด61วันนี้นอตตี้เขาได้มา9ใช่ไหม
ครับผม
วันนี้ผมได้เลขมา7 7 9 แต่นอตตี้เขาได้97
อืม
ก็ถือว่าอาจารย์นี่ได้79เข้าตรงเป๊ะ
ครับผม
ตอนนั้นก็คือ79นี่เลขมันออกนะเนี่ยมันออกไอ้79นี่เลขออกเดี๋ยวอาจารย์จะดูว่าเลขออก79คือ979นะ แต่อาจารย์จะชนะนอตตี้เพราะอาจารย์ได้79ไอ้นอตตี้เขาได้97และอาจารย์จะมานะนอตตี้ขาดคือว่า อาจารย์ได้ เลขท้าย2ตัวล่างเนี่ย61เลขขวาลงก็คือเอามาฝากลูกศิษย์
ครับผม
นี่แหละที่ลูกศิษย์ที่ว่ารวยนะก็ผ่านมาแล้ว
ครับ อืม
นะพอผ่านมา79มาเรียบร้อยปุ๊บก็ยังมาเจอตอนที่ตอนหลังนี่ วันนี้อาจารย์บอกว่า อาจารย์บอกว่าจะสู้กันไอ้นอตตี้อีกอ่ะ
ครับผม
นะ วันนี้นอตตี้เขาก็ได้8นี่ที่8ดังๆใหญ่ๆนะ
ครับผม
อาจารย์ก็ได้มา3 3 กับ 8ของอาจารย์3 กับ 8วันนี้นอตตี้เขาเอา8ไปก็เหลือ3เข้าใจไหมอาจารย์จะต้องมา3สู้กับนอตตี้
ครับผม ครับผม
แต่ผลสุดท้ายวันนอตตี้เขาไม่มาเลยนะตอนนี้ที่8ดังนะ
ครับผม
ไอ้นอตตี้ไม่มานะอาจารย์มี3แต่ผลสุดท้ายเลขมันออก63นะ
ครับผม
ก็ถือว่าอาจารย์ชนะนอตตี้ไปแล้ว วันนี้อาจารย์ก็ไม่ได้สู้กับนอตตี้แล้วเพราะว่ามันผ่านมัน ไม่สู้แล้วเพราะว่านอตตี้เขา สู้เขาคล้ายๆว่าไม่มีอะไรจะสู้กับอาจารย์แล้ว
ครับผม
เลขมันออกไปอย่างนั้นก็เลยบัดนี้ก็เลยไม่ได้สู้ใครมาชุดหนึ่งก่อน ไม่ได้สู้ใครมาชุดหนึ่งก็เลยจบเลยไม่ได้สู้ว่าอาจารย์ก็เลยไปโยนเต๋าที่วัดโบสถ์น้อยใกล้ๆกับไอ้สิรินาถรู้จักใช่ไหม
ครับผม
นะได้9 ได้ 95มา แต่ไม่มีคู่ต่อสู้แล้วก็คือไม่สู้กับใคร
ครับผม
วันนี้งวดต่อไปอาจารย์ถึงได้มาสู้กับแซม คือกับแซมมาให้ แซมมาที่กินใหญ่ๆน่ะแล้วอาจารย์บอกว่าจะสู้กับแซมแค่นั้นงวดนี้นะอาจารย์ก็บอกอย่างนี้
ครับผม
เข้าใจไหม
ครับผม
อาจารย์จะสู้กับแซมเพราะว่านอตตี้มันผ่านไปแล้วก็เลยจะมาสู้กับแซม พอมาสู้กับแซมปุ๊บใช่ไหม
ครับผม
พอมาสู้กับแซมวันนี้อาจารย์สู้กับแซมนี่คืออาจารย์เอา3สู้กับแซม เข้าใจไหม
ครับผม
แต่แซมก็ไม่มีเขาไม่มีศูนย์เลขมันออก03แต่แซมก็ไม่มีศูนย์
อืม ครับผม
เราก็เลยชนะแซมเข้าใจไหม
ครับผม
ที่เลขออก03นะรู้ใช่ไหมเลขออก 03 รู้ตกใจ
ครับแล้วงวดนี้ล่ะอาจารย์
พอออก03วันนี้ก็เลยงวดที่ผ่านมานี่ ก็เลยไม่มีคู่ต่อสู้แต่ว่าลูกศิษย์ก็บอกให้สู้กับให้สู้กับช่างตูนหน่อย
อืม
นะ คือลูกศิษย์ผมนั่นเราบอกให้สู้กับช่างตูน
อืม
เข้าใจไหม
ครับผมช่างตูนก็ดังอยู่นะ
วันนี้อาจารย์ก็เลยสู้กับช่างตูนฟังนะ
ครับ
อาจารย์ก็เลยสู้กับช่างตูนนะสู้กับสู้อาจจะจริงๆแล้วอาจารย์จะไม่สู้หรอกแต่ช่างตูนเขาจริงๆแล้ว เริ่มต้นเขาจะเอาไอ้ เขาจะเอาเลขไอ้นั่นเขาจะเอาเลข7อยู่แล้วนะ
ครับผม
เขาจะเอาเลข7อยู่แล้วช่างตูนก็กล่าวว่าจะเอาเลข7นั่นแหละ นะที่เขาว่าจะเอาเลข7วันนี้พอดีเขาไม่เอาเลข7เข้าใจไหมเขาเปลี่ยนจากเลข7มาเป็นเลข5แต่เลข7ก็อยู่ข้างล่าง
ครับ
วันนี้ข้างบนนี่ก็เลยอาจารย์นี่ถ้าเขาเอาวันนี้เขาเอาเลข5อย่างนี้
ครับผม
วันนี้อาจารย์ก็เลยเอาเลข2ของอาจารย์นี่สู้กับเลข5ของช่างตูน
อืม
วันนี้เลขมันออก62ใช่ไหม ไอ้ 26ใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ช่างตูนเลยสู้ผมไม่ได้ผมมีที่2เข้าใจไหมช่างตูนเขาไม่มีเขามี5เลย5ไม่เข้าผมก็เลยชนะเขาที่ผ่านมานี่
ครับผม
ชนะ62ที่ผ่านมางวดนี้ยังไม่มีใครสู้ ยังไม่มีใครสู้แต่มีจะสู้อยู่แต่ว่าบอกไปแล้วว่าจะต้องสู้กับไอ้อยู่ในคลิปอีกคลิปหนึ่งนะแต่ต้องเอาแต่ว่าอาจารย์ต้องไปเอาในต้องโยนเต๋าก่อนถึงจะมีเลขการที่จะต่อสู้กันที่จะสู้กับเขาก็คือวันที่1อาจารย์จะต้องโยนเต๋าก็ได้เลขมาสั่นกองโยนจะ2-3ที่ ไอ้เลขไหนที่มาดังคือเลขนั้นเป็นเลขที่จะต้องมาสู้ กับกูรูต่อไปนี่กับที่จะให้ทีเด็ดหรือเป็นเลขวิ่ง นะ
ครับผม
แต่ตอนนี้เองพูดมาว่ายังมีอะไรแถมท้ายจะมีอะไรติดปลายงูไหมอย่างนี้ เองพูดมาดิ
อ๋อ
เอาที่เหลือก็จะมีเลขติดปลายนวมต่อไปนี่ที่จะต้องยังต้องจะรอไอ้โยนเต๋าก่อนแต่จะให้ติดปลายนวมไว้ซะก่อนคือ5
จะมีอะไรอ่ะ อืม
กับ 6นี่ยังมีติดตัวหนึ่งอยู่จะต้องมีติดตัวหนึ่ง
อ๋อ 5 กับ 6 5 กับ
นี่ก็
6นี่ล่างบนเลยบ่
ครับยังไม่ได้บอกครับล่างบนละ5 กับ 6นี่ล่างบนใครชอบบนบนกับบนใครชอบล่างก็เอาล่างแต่คันนี้
อืม ครับผม
จะชอบบนมากกว่า
ครับผม
แต่ต้องไปโยนเสาครั้งสุดท้ายก่อนมันจะมาตกเลข5หรือตกเลข6หรือว่าจะตกเลขอะไรเลขอะไรจะมาแรงอย่างนี้เราก็จะเอาเลขนั้นมาเป็นเลขที่ว่าวิ่ง
อืม อืม
หรือว่าเป็นเลขตัวเด่นนะ
อืม ครับผม
ถึงจะได้มั่นใจว่าตัวหนึ่งมาตอนนี้มันก็เอาเลขฝัน กับเลขคเนไว้เลขเก่งหนึ่งเขาเรียกว่าเลขคำนวณไว้กับเลขฝันคล้ายๆว่าอย่างนี้ว่า6 กับ 5นี่ต้องมีติดตัวหนึ่งอย่างนี้
ครับผม
ถ้าใครจะมารีบประกบก็ประกบไปก่อนเพราะว่ายังไงมันก็ต้องอั้นกันเลยนะ
ครับผม
มันจะต้องมีอั้นแต่ไม่เป็นไรอั้นกันเรื่องของเขา คือว่ารีบให้ก่อนเนี่ยให้ไม่ได้อาจารย์ที่จะได้ไปโยนวันที่เขาไอ้วันที่1ตอนเช้าโยนเช้าเสร็จแล้วก็จะได้คุยกับเองหรือเองจะยังไงก็ได้แต่อาจารย์ก็ต้องได้ออกแอฟซีช่องอื่นเขาขอมาแล้วคือคุยกันไว้แล้ว
อืมครับผม
แต่เองเอาไปเป็นเนื้อไอ้เขาเรียกว่าไอ้แนวทางของเองก็โอเคไม่เป็นไรใครจะนำจะอะไรก็จะ
ไม่ทันแล้วอาจารย์วันที่หนึ่งไม่ทันเลยดิ
ฮะ
วันที่หนึ่งไม่ทันแล้วอ่ะ
อะไรครับ
วันที่หนึ่งมันจะออกแล้วมันไม่ทันอะดิมันจะลงไม่ได้ครับผม
ไม่ทันยังไงตอนเช้า เขาเอาวันตอนเช้า
ตอนเช้าบ่
ทันก็ไปหาเที่ยงยังซื้อได้เลยเองจะพูดไม่เข้าใจ
ผม
ไม่ทันยังไง
ไม่ผมทำงานด้วยนะ แต่อาจารย์ส่งมาก็แล้วกันส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมจะ
โอ้ไม่ทันก็ไม่ต้อง
รีบลง
เป็นอย่างนั้นก็โอเค
<laughs> ครับ
เองไม่ทันเองก็โทรมาแล้วก็เดี๋ยวต้องพูดกันหรือไม่พูดกันแล้วแต่แค่นั้นเอง
ครับผม
คือว่าเลขที่มันผ่านมาเป็นแบบนี้ คือเป็นแนวทางเป็นแบบนี้คือนี่อาจารย์ที่ เองอยากจะรู้แนวทางแล้วเองอยากจะรู้ว่าแบ่งปันอาจารย์ก็แบ่งปันไปให้แล้ว
ครับผม
คืออาจารย์ของเธอก็คืออาจารย์ ไอ้เปิดดวงเสริมดวงใครจะอยากจะดูดวงก็บอกเข้ามาพอเปิดดวงเสริมดวงเสร็จแล้วมันก็จะมีโชคมีลาภนะคือเพราะว่า
อืม
มันเป็นรูปแบบนั้นไปคืออาจารย์ดูลายมือเปิดดวงเสริมดวงเผื่อดวงคนจะดีดูฟรีไม่เอาตังค์ไม่ได้คิดตังค์นะการดูฟรีแล้วเองก็บอกเข้าไปด้วย
ครับผม
ว่าอาจารย์ท่านดูฟรี
แล้วอาจารย์แล้วมัน ไม่จับคู่ให้สักชุดสองชุดบ่อาจารย์
ก็มันยังไม่แน่นอนเด็กต้องเอาเลขเสาเลขตัวโยนดูเพื่อมั่นคงถึงจะได้มากาก็จะได้พูดจับได้
อืม
คือว่าต้องมั่นใจเลขที่ว่าไอ้เลขโยนเสามันจะออกเลขอะไร มันจะเป็นเลขอะไรที่เราจะต้องนำทาง
อ๋อ
เข้าใจไหมเป็นแนวทางที่ถูกนะคิดว่าตัวตนเป็นมั่นใจตัวนั้นเป็นลูกมั่นใจในการลูกโยนลูกโยนเต่าเด็ก
ครับผม ครับผม
แต่โยนเต่าก็ที่แล้วมันโยนได้8ไอ้2กับ8ใช่ไหม
ครับผม
2 กับ8เราก็รู้แล้วว่าเอาแล้วก็เอา2มาแบ่งเด็ก เอา2 มาใส่บนแล้วก็8มาใส่ล่างไอ้ตัวนี้จะรู้
อืม
เมื่อที่แล้วผมเอา2ไปจับกายที่6เราเตรียมให้ลูกศิษย์ไว้แล้ว
อืม
คือยืนไว้แล้ว ถ้าเราไปโยนตัวนี้มาก็ต้องไอ้2นี่ก็ต้องไปคู่กันตัว6แล้วก็ยืน7ไว้ข้างล่างไว้แล้ว พอได้แต่เลยต้องเอา8มาคู่กันกับ7เข้าใจไหมเวลานั้นปุ๊บมันจะรู้ล่างรู้บนกันเองดอกเพราะว่า2 กับ8มันมาด้วยกันไม่ได้มันก็ต้องแยกกัน
อืม ครับผม
เข้าใจไหม
ครับผม
ไอตอนนี้เราก็ไม่มั่นใจแต่ว่า5กับ6นี่มาด้วยกันได้นะ
อืม
มาด้วยกันได้แต่ว่า
เอาจับคู่ให้ห้าหกก่อนละงวดนี้เอาไว้ชุด
มาแยกกันได้ก็ดี ไอ้ตัวมันจะมาตัวหนึ่งแต่มันจะมาถึง2ตัวแล้วแต่ไม่ล่างก็บนแต่เราก็ไม่แน่ว่ามันจะมาคู่กันไหม5 6นี่เป็นไปได้ไหมถ้า FC บอกว่าสวยนะก็
อืม
เล่นได้แล้วตัวไหนที่ FC เขาชอบก็รู้ที่เขามีดังอยู่นั่นเขาไปประกบเอา5กับ6นี่ไปประกบ5กับ6นี่ประกบแย่งออกไปไก่แบ่งออกไปตัวหนึ่งจะประกบอะไรก็ได้
ครับ
แต่อาจารย์ก็คะเนว่า ยังที่เหลือที่ว่าต้องมาประกบมันก็มีคือว่าอาจารย์ตอนนี้ยังพูดยังไม่ได้เท่าที่ควรแต่ว่าถ้าโยนออกมาปุ๊บมันตรงกันเลข6นะ
ครับผม
แล้วก็ 2กับ1อาจารย์นี่ก็จะเอาไปเป็นตัวจริง
ครับผม
แล้วก็มันต้องวางเป็น2กับ1ก็ยังมีสิทธิ์อย่างนี้แล้วเอา1ไปประกบได้ไหมกับ6กับ1เอา2ไปประกบได้ไหม กับไอ้5กับ6นะ เอา2ประกบก็ได้เอา1ไปประกบ5 1 5 6เอา2ไปประกบไปทางนี้ก็ได้26 25มันเป็นตัวเก่านะให้26นี่มันก็ไม่ฉะนั้นแล้วแต่ เราอย่าไปประมาทเพราะว่าอาจารย์ต้องโยนเต๋าเอาตัวหนึ่งมาประคู่กันกับพวกนี้ เอามาคู่กับ4ตัวเนี่ยถ้าได้ตัวหนึ่งเพราะว่ามันโยนได้แต่ภายใน4ตัวหรือตัวหนึ่งออกมาคือตัวนั้นเป็นตัวเด่น
อืม
มันจะเป็นเด่น6หรือเด่น5หรือจะเป็นเด่น1หรือเด่น2นี่คือการจะรออยู่ไม่อาจจะเป็นเลข0อย่างนี้
อืม
เข้าใจไหม
ครับผม
แล้วก็จะเอาตัวนั้นมาเป็นตัวยืนแล้วก็ประกบกินกันเลยตอนนี้ ประกบเลขเลย แต่ยังบอกไม่ได้เพราะว่าต้องชะลออยู่เองยังไม่ทำไม่พร้อมแต่จะเพิ่งมันจะเสียหลักการของอาจารย์
อ๋อ
มันจะทำอะไรตัวเองต้องใช้เวลาเพราะวันใดวันจันทร์ก็ต้องทำหน้าที่ก่อนที่จะไปทำงานอย่างนั้นยังทำงานอะไรพวกนี้ไม่ได้มันหลักร้อยไม่ได้ เองเชื่ออะไรช่องอะไร
ช่องไพทูรย์ พารวยครับผม
ก็ใช่ได้ยินอยู่นะอะไรนะ
ช่องไพทูรย์ พารวยช่องยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่
ไม่ค่อยดังดอกรู้กันแล้วนี่อาจารย์ที่จะออกนี่ก็ต้องบอกอันนี้เขานะนี่ช่องอาจารย์จะเตรียมออกไปอยู่แล้วแหละนี่
อืม
คือว่ามันดีไม่เป็นไรถ้ามันไม่ดังก็ถ้ามัน แต่ถ้าตั้งใจทำอย่าไปล้อแล่
ครับผม
ต้องเอาจริง อย่าไปอะไรนั่นก็คือเขาบอกอย่างนี้เนี่ยถ้าเราเองไลน์ออกไปเขารู้เขาฟังของเองเนี่ยเขาจะรู้แล้วเขาจะรออาจารย์ไปตรงเลย
อืม
เพราะว่าอาจารย์มันเข้ามากี่งวดแล้วที่อาจารย์พูดเนี่ย
ครับผม
ตั้งแต่757นู่น ทำไมถึงว่าลูกศิษย์รวยก็นี่แหละ
อืม
ลูกศิษย์เขารวยกันอย่างนี้พูดแต่ถ้าพูดแบบไร้ปากก็ไม่ประโยชน์แต่ว่าข้างนอกไม่รู้นะแต่จะรู้กันแต่ในกลุ่มอาจารย์แค่นั้นนะลูกศิษย์อาจารย์นะ
ครับ ครับผม
คือเผื่อแผ่ไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้ว่าตัวเองได้ออกมาแบบนี้ที่เขาก็ด่าเขาก็บอกลูกศิษย์ว่าเราอย่าไปเราจะเอารู้แต่พวกเราอย่าไปให้ทางอื่นอย่าไปบอกว่าอาจารย์ให้ตัวนี้แล้วแม่นออกมาอย่างนั้นอย่างนี้เขาไม่เชื่อเดี๋ยวเขาด่าเล่น
ครับ
จะพูดกันอย่างนี้จะพูดกันลูกในกลุ่มของเรานะกลุ่มข้างนอกไม่
ครับผม
นี่คือเราพูดที่กลุ่มซื้อแล้วรวยนะเข้าใจไหมกลุ่มถูก
ครับผม
ไอ้กลุ่มอื่นเขาไม่รู้หรอกให้รู้แต่ลูกศิษย์ เพราะว่าอาจารย์จะประกบกับใครอาจารย์ก็บอกลูกศิษย์ว่าตัวนี้จะต้องประกบกับคนนี้นะที่อาจารย์ดังๆที่เขาใหญ่ๆที่ว่าเขามีชื่อมีเสียงเขาเคารพกันการนี่ของเขาการที่เขาให้มาอย่างแซมอย่างเงี้ย ใช่ไหมอย่างนอตตี้อย่างเงี้ยอย่างช่างตูนอย่างเงี้ยกำลังเป็นระบบของใหญ่
ครับผม
ระบบของไอ้มือหนึ่งของไอ้โจ้กันนะนี่สุรินทร์
ครับผม
นี่สุรินทร์รู้ใช่ไหมนี่แหละ
ครับก็
ถ้าเขาเข้าเจ็ดล่าง
เคยดูตลอด
เขามาหลีกเจ็ดลงไปเขามาหลีกเจ็ดแล้วเขาไม่เอาเจ็ดเขาเลยเอาห้า
อืม
อาจารย์ก็เลยได้สองที่จะต้องใส่กับเขานี่
ครับผม
บอกลูกศิษย์นะว่าเอาสองใส่กับห้า เลยและการเล่นของเราไปด้วยก็คือ26นะ เลขของเรา26แต่เราเอาสองที่เราไปโยนมาสองครั้งสองที่แล้วมันได้สองมันได้ห้ามันได้25กับ28เราก็เลยเอาสองตัวนี้เป็นทีเด็ดนะ
ครับผม
เป็นตัวน่าจะสู้ทุกกูรูเนี่ยเข้าใจไหม
ครับผม
นี่ไปโยนแบบนี้ถึงสู้ก็ได้ ถ้าพวกนี้มันตรงกันแบบนี้ไอ้วันที่หนึ่งมันตรงกันแบบนี้ก็ นะสามที่ก็ต้องเอาตัวนั้นมาเป็นตัวเด่น ตัววิ่ง ตัวนำทางตัวนำโชค <laughs> ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ครับผม
เอาแค่นี้เลยจะพูดนานเลยเองไม่เข้าใจที่มันนานไปก็ไม่ดีเอาพอดีพอสมควรแล้วกันบอก
ครับผมอาจารย์จับแค่ว่าว จับข้าวๆให้สักชุดได้ไหม5 5 5 6แล้วเนาะ
มันก็เข้าๆก็คือนี่เนี่ยมันก็มีห้าอยู่แล้ว5กับ6นี่
ครับผมเดี๋ยวจับให้ครับผม
เอ็งจะ ใส่อะไรก็ได้ถ้าไม่มีจริงๆก็56อยู่แล้ว
ครับแล้วอาจารย์
256หรือ 156
มีไหมล่ะมีอีกสักชุดไหม
จะนี่ที่156หรือ256เนี่ยจะชุดอะไรแหละ
อ๋อ256นะ สามตัวเนาะ
เอาสองเอาที่ว่าเด่นๆไปเลยก็คือว่า ไอ้6252อย่างนี้มันก็ได้แล้วนี่
อ๋อ 6252เนาะ
6252นี่ก็ได้กับ56เลยดินี่ถามเพียง
อืม
เขารู้เราคนเขาเล่นเขารู้ว่า เลขอาจารย์ยังไม่ได้ประกบให้ว่าต้องชะลอเลขเขา เลขโยนก่อนเองก็ไม่เข้าใจพอพูดไปนี้เนี่ยกลายเป็น FC เขาฟังแล้วงง
ครับผมครับครับ
ก็คือว่าได้กับ6 6กับ5เนี่ยเขาจะไป6กับอะไรก็ได้เขาก็มีเหมือนเขา
ครับอาจารย์คลิป
แต่ให้ถึงขนาดเขาไม่โง่ถึงขนาด ที่พวกเราไอ้ตักข้าวใส่จานให้เขาดอกข้าวจะตักเองก็ได้
<laughs> ครับผมครับอาจารย์เนี่ยคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับผมยาวยาวแล้วครับยาวยาวไปแล้วครับผม
พอแล้วคุณจะพอตั้งนานเลยเองลามอยู่เองเอาพอแล้วนะ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม
เอาขอบใจที่ได้ฟังนะ
ครับผมพ่อแม่พี่น้อง อาจารย์ร้อยงวดนะ น่าจะวิ่งบนมี5วิ่งล่าง มี6นะ ฉันว่ายังไม่ได้จับคู่ให้นะ ให้พ่อแม่พี่น้องไปพิจารณาดูก่อนนะ56 62 52นะ อันนี้คือว่าให้ท่านจับให้ก่อนนะแต่ไม่แน่นอนนะครับผม ท่านจะจับให้วันที่1นะครับผมตอนเช้าแต่ลงไม่ทันหรอก ดูท่าทางแล้ว ครับคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำสวัสดีครับ